ครับก็เจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ แหม่ ก็ติดตามติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง แต่คาดว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจ จะลงพื้นที่ที่ทำเนียบรัฐบาลแน่นอนฮะ ไม่ต้องห่วงเลยฮะ เมื่อกี้นี้ท่านก็รายงานมาแล้ว พ่อแม่พี่น้อง มั่นใจได้เลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยไม่มียอมกันแล้วฮะนะครับ ก็ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับตบมือเป็นกำลังใจให้หน่อยฮะ พี่เล็กบ้านดอนนะครับก็ นะครับมาช่วยนะครับกลุ่มพปชณวันนี้เนี่ยจับมือกันทั้งหมดทุกกลุ่มทุกส่วน มี กลุ่มคนเสื้อแดงจากไหนมีกลุ่มสถานีวิทยุจากไหน เราจับมือกันหมดร่วมมือกันหมดฮะ วันนี้ ถามว่าสุเทพ เทือกสุบรรณ จะมาคะนองปากอีกต่อไปไม่ได้แล้ว เพราะตอนนี้ไม่มีทางไปแล้วครับ คือหาทางลงครับชั่วโมงนี้หาทางลงอย่างเดียวว่าจะลงแบบไหน จะลงโดยการลี้ภัยขอบคุณครับ เอาอ่านให้หน่อย ให้กวป จัดอะไรนะฮะ จัดพิมพ์นะครับ ออ ของที่เป็นของอมาตย์มีอะไรบ้างนะครับเอาเดี๋ยวจัดให้ครับเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงฮะ ตอนนี้สปอนเซอร์มันหายหัวหมดแล้วฮะ ไม่กล้าเลยฮะ แต่แถวสีลมมีครับบริษัทไหนผมจะเอามาออกออกมาให้ดูว่าเป็นแบบไหนแต่ที่แน่ๆครับ แบงค์สองแบงค์แม่งแน่นอนเลยฮะ สองแบงค์ฮะ นะครับที่ สนับสนุนมันอย่างเป็นทางการอยู่เอาเจ้าหน้าที่ของแบงค์ลงมา เมื่อเช้านี้ผมก็พูดไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ คนชั้นกลางปัญญาควายในกรุงเทพ คือตั้งแต่เกิดมา เราเจอคนโง่เง่าเต่าตุ่นมาก็เยอะแล้ว แต่ไม่เคยเจอควายโง่ขนาดนี้มาก่อน ที่สีลมอะ คนอะไรมันจะโง่ขนาดนั้นฮะ ก็รู้ทั้งรู้ว่าสุเทพมันเหี้ยมันเลว รู้ว่ามันเป็นโจรรู้ว่ามันขี้โกงรู้ว่ามันสารพัดสารเพฮะ ก็ยังไปฟังมัน แถมส่งข้อความมาให้กำลังใจลุงสุเทพด้วยว่างั้นฮะ เออ ผมก็ประหลาดใจว่า ไอ้คนพันอย่างนี้มึงไปนับถือมันแล้วตกลงกูจะเอาอะไรมาตรฐานกับมึงวะเนี่ย นี่มันบ่งบอกถึงปัญญาเลยนะครับความด้อยปัญญาคือพิจารณาไม่เป็นไม่มีวุฒิภาวะในการพิจารณา วันนี้ไอ้อ้ายเสนอหน้าออกมาละ กับกลุ่มควายของมันทั้งหลายฮะสนามม้านางเลิ้ง ก็บอกว่าสนับสนุนกปปส ในการดำเนินการจัดตั้ง สภาประชาชนและจะสนับสนุน ไอ้อ้ายไอ้เวรมึงยังไม่มึงมึงยังไม่สำนึกอีกใช่ไหมไอ้ที่มึงโดนครั้งที่แล้วที่มึงปิดเวทีกระทันหันนี่มึงยังไม่สำนึกใช่ไหม ถ้ามึงรู้ว่าใครอยู่ข้างหลังพวกกูแล้วมึงจะหนาว ก็เที่ยวเสนอหน้ามาอยากได้ซีน ก็ทำกันครับจัดตั้งว่าจะสนับสนุนกูก็อยากจะรู้ว่ามึงจะมีปัญญาขนาดไหน วันนี้ ทหารไม่กล้าออกมา สาเหตุที่ไม่กล้าออกมาเขาประเมินว่าไอ้ม็อบเนี่ยแม่งแค่หลักแสนแต่ถ้าเจอเสื้อแดงกูเจอเป็นล้านกูรับมึงไม่ไหว ถอนดีกว่า ตัวมันเหมือนจะได้เปรียบ ทหารก็ดูเหมือนว่าจะเอา ดูเหมือนว่าเฮ้ยคนมันมากนะเว้ยคนห้าล้าน สรุปสุดท้ายเขาก็ให้คนไปสำรวจว่าตกลงมันมีเท่าไหร่ ตกลงแล้วสถิติออกมามันมีแค่แสนห้าหมื่นคน ยังไม่ได้ขี้ตีนคนเสื้อแดงเลยไอ้เวร คนเสื้อแดงนี่บอบอนะครับไม่ต้องอะไรมากสามแสนสี่แสนอัพฮะ ถ้าเราทำ แต่ตอนนี้ไม่ทำแค่ยังไม่ทำเท่านั้น แต่ว่าถ้าถามว่าวันนี้เนี่ยลุยกันอย่างเต็มที่แบบฟูลทีม แบบลุยกันแบบชนิดสุดๆเนี่ยเดี๋ยวมึงรอวันศุกร์พรุ่งนี้เดี๋ยวมีแถลงการ ตอนนี้เราจะตั้งแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องเราจัดตั้งกลุ่มปราบกบฏขึ้นมาแล้วฮะ รวมพลคนปราบกบฏ ตั้งขึ้นมาเรียบร้อยแล้วประชุมปรึกษาหารือกันทุกฝ่ายร่วมกันหมดปราบกบฏ ทีนี้ละมึงคอยดูไอ้สุเทพทึกสุบรรณ ไอ้อ้ายไอ้ควาย น้ำหน้าอย่างพวกมึงเหรอ วันนี้เนี่ยทุกส่วนรวมกันหมดแล้ว พี่น้องเสื้อแดงสมัครสมานสามัคคีกัน ชั่วโมงนี้มึงตายอย่างเดียวฮะ มันก็เป็นข้อดีว่าให้คนเสื้อแดงมาจับไม้จับมือกันมาทำงานร่วมกัน ปราบกบฏด้วยกันฮะไอ้อ้ายถ้ามึงอยากเป็นกบฏอีกข้อหาหนึ่งได้เดี๋ยวจัดให้ไอ้ควาย บ้านนี้เมืองนี้แม่งก็มีแต่คนแบบนี้แหละฮะ มันมีแต่ไอ้พวกชั่วไอ้พวก เขาเรียกว่าข้าราชการปลดเกษียณแล้วไม่มีงานทำไปเล่นม้าพอเล่นม้าเสียก็มาหาเงินจากไอ้พวกนี้แหละครับพวกนักการเมือง แม่งก็ชั่วพอๆกันละเหี้ยพอๆกันละฮะ ก็ลองคิดดูว่าสุเทพ เทือกสุบรรณ เมื่อก่อนไอ้สนธิลิ้มทองกุลก็ด่า คลิปเราก็ฟังกันทุกวันพี่แดงสามวานี่เปิดให้ฟังตลอด ทั้งไอ้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะทั้งพรรคประชาธิปัตย์ว่ามันชั่วมันเหี้ยแบบไหนแต่ก็ร่วมกันฮะเท่ากับว่าฝนตกขี้หมูไหลคนจันไรแม่งมาเจอกันหมดแล้วฮะชั่วโมงนี้ มันก็จะได้เห็นกันสักที ว่าวันนี้เนี่ยฝ่ายธรรมะกับฝ่ายอธรรมใครจะชนะ ก็ให้มันรู้ไป แต่มีความมั่นใจอยู่อย่างหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เท่าที่ดูกระแสของพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัด โดยกระแสที่เจ้าหน้าที่ตำรวจถูกปิดล้อม เจ้าหน้าที่ทหารถูกปิดล้อม พวกนายทัพนายกองก็บอกว่าพวกมึงจะมากดดันกูเกินเหตุแล้ว ไอ้คอปทมึงเป็นใครไอ้นักศึกษากระจอกเดี๋ยวกูจัดให้ทหารเขาก็บอกแล้วฮะ เพราะลูกน้องเขาอยู่ในนั้นฮะ ทีนี้ตำรวจเขาก็บอกว่าวันนี้เนี่ยถอยไม่ได้แล้ว ถ้าถอยไปมากกว่านี้เนี่ยบ้านเมืองแม่งไร้ขื่อไร้แปรครับเขาจะลุยคืนนี้ ถ้าหนีมากูซัดเลยนะครับถ้าหนีมาสมุทรปราการนี่กูจัดไว้ให้แล้วนะฮะ เซมากูถีบเลยฮะ ผมบอกว่าวันนี้เนี่ยผมก็ท้าทายไม่ใช่ไม่ท้าทายมึงก็ลองมาสิครับ ถ้าถามว่ามึงมาสมุทรปราการแล้วมึงมาทำอะไรได้ก็ให้มันรู้ไปเพราะงั้นถ้ามึงมาทำอะไรได้มึงไม่ต้องเรียกว่ากลุ่มผู้กล้าเดี๋ยวกูลุยกับมึงแน่ ผมบอกว่าไอ้จรูนถามว่าไอ้หนุ่มโคราชเป็นใครเป็นพ่อมึงไง ก็บอกแล้วนะครับ ว่าวันนี้เนี่ย การที่คนเสื้อแดงอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการ แล้วเรามีความแข็งแกร่งนี่ไม่ใช่เพราะอะไร เพราะคนที่นี่เขารักกันเพราะคนที่นี่เขาสามัคคีกันมึงอย่ามาเหยียบสมุทรปราการ ถามว่าไปตรงไหนพอบอกว่าสมุทรปราการทุกคนก็โอ้โห มาช่วยแล้วเว้ยเฮ้ย ดีใจฮะวันนั้นผมก็ไปเจอพี่ขวัญใจเอาสมุทรปราการมาแล้ว นี่คือความแข็งแกร่งของพ่อแม่พี่น้อง แล้วจังหวัดปทุมธานีกรุงเทพเราก็มีแกนแต่ละที่แต่ละที่อยู่แล้ว พร้อมที่จะผนึกกำลังกัน วันนี้สมุทรปราการขอนะครับอาสาเป็นหลักหากเจ้าหน้าที่ตำรวจถูกกระทำโดยไม่ได้รับความเป็นธรรมพวกเราจะลุยพ่อแม่พี่น้องเตรียมไว้ แล้วก็จะกดดันให้ถึงที่สุดแต่วันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เนื่องจากเขากลัว ว่าพวกเราจะเข้าไปเขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรหนุ่มโคราชอยู่เฉยๆก่อนเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจจัดการเอง แค่มันหยามขนาดนี้ถ้าทนไหวกูก็ไม่ต้องเป็นตำรวจแล้ว แม่สุดยอดฮะ ผมบอกว่ามันต้องได้ใจแบบนี้สิ เขาก็เตรียมแผนคุยแผนกันเขากลัวว่าพวกผมจะไปบุกฮะ เขากลัวว่าเฮ้ยหนุ่มโคราชเอาจริงเหรอเอาจริงฮะวันนี้ผมพร้อมแล้วพ่อแม่พี่น้องบริจาคของเล่นไหมผมเพียบเลยชั่วโมงนี้ รับรองไม่งอมืองอตีนเหมือนสนามราชมังคลาหน้ารามแน่นอน มันไม่กล้าไปพ่อแม่พี่น้องฮะได้ข่าวว่ามันจะมาถล่มขึ้น เก้าสิบจุดสองห้า ผมก็รอทุกคืนเลย ผมก็บอกว่าให้มึงมาเถอะกูเตรียมรออยู่แล้ว ถ้าเป็นคนอื่นกลัวแต่กูไม่กลัว พวกเราเนี่ยมันผ่านศึกสงครามมาครับพ่อแม่พี่น้อง ราชประสงค์ก็ผ่านมาแล้ว ไอ้นั้นน่ะศึกสงครามใหญ่ที่สุดที่มีการล้อมปราบขนาดอาวุธสงครามเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดพวกกูยังไม่กลัวเลยนับภาษาอะไรไอ้อาชีวะกระจอกกระจอกอย่างพวกมึงจะมาทำอะไรกูได้ ไม่ใช่ฮึกเหิมไม่ใช่อะไรนะครับแต่กูรู้ว่าวันนี้พวกมึงอยู่ตรงไหนและพวกมึงเป็นใคร ไม่กลัวนะครับไม่ใช่คิดว่าจะกลัวนะไม่ได้กลัวเลยไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลย ไอ้อ้ายมึงโผล่มาเลยมึงเอาพวกมึงมาเองเลย วันนี้ได้ข่าวว่าจะจัดมาให้ ผมก็รออยู่ให้มึงมาเร็วๆบอกว่าสมุทรปราการมันแข็งแกร่งใช่ไหมมันมีเวทีที่นี่กูจะมาป่วนให้เหมือนหน้ารามคนจะได้ไม่กล้าออกมามึงประเมินคนสถานะมึงประเมินคนสมุทรปราการผิดแล้วไอ้ควาย ขนาดทหารเอาปืนไล่ยิงพวกกูยังวิ่งเข้าหาเลยแล้วแค่พวกมึงเป็นใครไอ้ไอ้ไอ้กระจอก พูดแล้วเหมือนอวดดีครับพ่อแม่พี่น้องแต่ผมบอกแล้วไงครับว่าไอ้ไอ้มึงมีปัญญามึงมาเลย ก็อยากจะรู้นะครับว่าไอ้นายทหารเก่าค่ำคลืออย่างมันเนี่ยจะมีประสิทธิภาพไหม วันนี้จองหองพองขนจะให้รัฐบาลลาออกเหมือนพี่เล็กพูดเมื่อกี้นี้ถามส้นตีนกูดูหรือยังไอ้ควาย ถ้าถามว่าวันนี้ถ้ามา แล้วจะมาจัดการกับนายกยิ่งลักษณ์จะต้องเอาออกให้ได้ไม่ไม่ได้กูไม่เข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งถ้าไม่มีการเลือกตั้งพวกมึงอะตายไม่ใช่กูตาย เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องทุกคนไม่มีทางยอม วันนี้ต้องสู่โหมดการเลือกตั้งเท่านั้นใครขัดขวางการเลือกตั้งถือว่าเป็นกบฏต่อประเทศไทยเป็นศัตรูของระบอบประชาธิปไตย ต้องอย่างนั้นเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ทำไมเราต้องกลัวมัน วันนี้เราเสียขวัญผมเข้าใจว่าเราเสียขวัญจากราชมังคลาพ่อแม่พี่น้องก็ไม่กล้าออกมา แต่ที่ไม่กล้าออกมานี่ก็รอจังหวะเหมือนกันเมื่อวันไหนก็แล้วแต่ ถ้าพร้อมแล้วผมเชื่อมั่นว่าทุกคนออกมาลุยแน่นอน เพราะขนาดนะครับป้าแก่ๆเมื่อวานนี้ เป็นคนโคราชเหมือนกันแต่เป็นคนสูงเนิน แกก็สามขามาเลย อยากสู้ เอาเงินมาบริจาคแล้วก็ไปหาผมหลังเวที ถามว่าแกผัวแกเสียแล้วก็มีลูกคนหนึ่งลูกเป็นนางพยาบาล แกก็บอกว่าครับโอ้ขอบคุณครับ เอาอ่านหน่อย มีอะไรนะครับ ไอ้เทือกนะนะครับอยู่บนเวทีก็กำลังจะตายลงมาก็จะตายนะครับจมกองตีนพี่น้องเสื้อแดงตายนะครับ ขอบคุณนะครับ นี่จากไหนนะครับ ลูกเจ๊น้อยเอ่อเจ๊น้อยแดงนะครับรับซื้อของเก่าขอบคุณนะครับมีปลอด้วยนะครับ พี่หนุ่มขอเลขบัญชีด้วยค่ะเดี๋ยวบอกให้ครับ ขอบคุณนะครับแหมให้กำลังใจขอบคุณอย่างมาก ก็ วันนี้เนี่ย สุเทพ เทือกสุบรรณมวลชนไม่มีเหมือนเดิมแล้วนะฮะ มวลชนนี่ถามว่าวันนี้ตำรวจผมถามว่าพี่ทำไมถึงใจเย็นก็รอให้มวลชนมันหายหมด พอหายหมดบล็อกคอแม่งเลยฮะจับแม่งเลยติดคุกอย่างเดียวคัดค้านกันประกันตัว อภิสิทธิ์โดนแล้วนะอภิสิทธิ์นี่ห้ามออกนอกประเทศนะครับต้องขออัยการก่อนนะครับถึงจะออกนอกประเทศได้ วันนี้เนี่ยเอาหลักทรัพย์ค้ำประกันของตัวเองเอาคอนโดมิเนียมค้ำประกันตัวเอง ออกมาครับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแต่ไอ้สุเทพเนี่ยทิ้งเวลา ผมก็ด่าแล้วถามว่าไอ้สุเทพ เทือกสุบรรณเนี่ยมันเป็นพ่อตุลาการหรือไงว่าแม่งสามารถเลื่อนเวลาได้ ข้อหาก่อกบฏนะมึง มึงรู้ไหมก่อกบฏนี่คืออะไรประหารชีวิต แต่ตุลาการบอกเลื่อนได้ไม่เป็นไร พี่น้องคิดดูครับ เวลาของเรานี่แม่งตามไล่ล่าจิกหัวถึงบ้านเลยฮะ แต่เวลานี้ตุลาการไม่ออกมาทำอะไรเลย แทนที่นักวิชาการแทนที่กระบวนการตุลาการทุกศาลจะออกมาว่าเฮ้ยสุเทพ เทือกสุบรรณมึงต้องเข้าสู่กระบวนการ แต่เสือกไม่ออกมาตุลาการก็ไม่อีนังขังขอบใดๆทั้งสิ้นก็ปล่อยแม่งไปแบบนั้นเหรอ วันนี้เนี่ยผมโมโหใครไม่ใช่ละโมโหตุลาการว่าวันนี้เนี่ยมึงมึงจะทำลายคนไทยไปถึงไหนมึงจะทำลายกฎหมายไทยไปถึงไหน เสียหายหมดครับจากไอ้ตุลาการเหี้ยๆของประเทศไทยนี่แหละฮะที่แม่งดีแต่ตัดสินดีแต่ตัดสิน แต่ไม่เคยนึกถึงความเป็นจริงว่าประเทศมันจะเป็นแบบไหน นั่นคือสิ่งที่ตุลาการไทยเป็น ผมบอกว่าก็ดีเหมือนกันแม่งปฏิวัติไปเลยกูจะได้ปฏิวัติซ้ำ กูจะได้เปลี่ยนกฎหมายเหี้ยของพวกมึงสักที หน้าด้านครับ สามศูนย์เก้าแม่งทนทู่ไม่มีตุลาการคนไหนออกมาป้องกันออกมาบอกเลยว่าสามศูนย์เก้ามันเหี้ยอย่างงู้นอย่างนี้หลับหูหลับตาตัดสินไป วันนี้มาเกิดปัญหาแล้วไงครับเดินต่อไม่ได้ ก็ลองคิดดูขนาดกฎหมายที่มันเขียนขึ้นมารัดกุมแล้วว่าจะต้องจัดการกับคนเสื้อแดงจะต้องจัดการกับนู่นกับนี่ทุกอย่าง วันนี้ไอ้สุเทพกูไม่เอากฎหมายนี้แล้ว กูไม่เคารพกฎหมายที่พวกมึงเขียนเองแล้ว ไม่เอานะครับแต่เราเนี่ยเอาเอากูยอมเดินตามกติกาทุกสิ่งทุกอย่างกูเอาหมดตรงตามที่มึงบอกเลยไม่บิดพลิ้วเลย แต่วันนี้กติกามันมันบอกเฮ้ยกูไม่เอากติกากูละเขียนแบบนี้กูไม่เอากูจะเอาใหม่ กูจะเอาสภาประชาชนสภาพ่อมึงเสียไอ้เหี้ย จะเอาสภาประชาชนครับกฎหมายที่มันตั้งนั้นคือยกเลิกไปไม่มีความหมายมันไม่ฟังกฎหมายไม่ฟังกฎหมายแสดงว่ามันก็ไม่เคารพตุลาการ ไม่เอากฎหมายที่ลงพระปรมาภิไธยนั่นหมายความว่ามันก็ไม่เคารพสถาบันพระมหากษัตริย์เหมือนกัน เท่ากับว่าไอ้นี่หมิ่นสถาบันนะมาตราหนึ่งหนึ่งสองเลยนะ เวลาอากงจับทันทีแต่เวลาไอ้สุเทพทำไมไม่จับตุลาการ คดีหนึ่งหนึ่งสองนี่เต็มเต็มฮะ ละเมิดพระราชอำนาจ นั่นหมายความว่าในหลวงทรงลงพระปรมาภิไธย โปรดเกล้าให้มีการยุบสภาแล้วให้นายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรรักษาการนายกรัฐมนตรีแต่สุเทพบอกไม่เอานั่นไม่เอาแสดงว่ามึงมีความเห็นขัดแย้งกับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มึงสถาปนาตัวเองเป็นรัฐาธิปัตย์สั่งคนนู้นคนนี้ บอกว่าตัวเองยึดอำนาจแล้วตัวเอง เป็นรัฐาธิปัตย์ของประเทศนี้แล้วแล้วในหลวงกูอยู่ไหนไอ้เทพ พ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผิดเต็มๆผมจะดูน้ำหน้าตุลาการเวลาอากงจับจนติดคุก ยังสืบอะไรไม่ได้แต่ตอนนี้ไอ้สุเทพหมิ่นเต็มๆดูซิว่าพวกมึงจะทำยังไงไอ้สันดานแล้ว อ้างอย่างโน้นอย่างนี้ เฉยไฉไปเฉยไฉมาพยายามที่จะช่วยไอ้สุเทพทุกสุบรรณ วันนี้เนี่ยมันประจานการทำหน้าที่ของตุลาการไทย มึงออกกฎหมายมึงออกหมายจับว่าข้อหากบฏแล้ว ก็ต้องมีคำสั่งไปว่าภายในกี่ชั่วโมงมึงจะต้องมารายงานตัวถ้าไม่รายงานตัวสามารถยิงได้เลย มันต้องอย่างนั้น อย่างนี้มันถึงจะเด็ดขาดอย่างนี้สิมันถึงจะเรียกว่ากฎหมาย โทษประหารชีวิตไอ้สุเทพบอกกูไม่ไป กูไม่ไปแสดงว่าไม่ฟังตุลาการไหนมึงบอกว่าเคารพตุลาการแล้วทำไมมึงไม่ไปเคารพกฎหมายทำไมมึงไม่ไป เท่ากับว่าตอนนี้ไอ้สุเทพประกาศตัวเป็นกบฏชัดเจนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์แล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ทีนี้ดูซิว่าเจ้าหน้าที่จะทำยังไง ถ้าเจ้าหน้าที่ยังปล่อยมันอีกไม่ทำอะไรเดี๋ยวกูจะไปกระโดดถีบตุลาการแล้วชั่วโมงนี้ฮะ ไม่ทำอะไรเลยครับ แล้วไม่ใช่พูดเล่นนะครับพ่อแม่พี่น้องถ้าพรุ่งนี้ยังไม่ดำเนินการในการจับกุมสุเทพเทือกสุบรรณผมจะไปยื่นแจ้งความละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ก็ให้มันรู้ไป ว่าวันนี้เนี่ยประชาชนเนี่ยมันจะไม่มีสิทธิ์อะไรเลย พ่อแม่พี่น้องเราต่อสู้กันมานานละ วันนี้เนี่ยผมผมโคตรอยากให้มีการปฏิวัติเลย มึงปฏิวัติสักทีเถอะมันจะได้จบ กูจะได้ยึดอำนาจภาคประชาชนของกูสักทีแล้วกูจะฉีกแม่งทิ้งหมดใหม่เลยไอ้ที่มันมีอยู่เอาออกให้หมดเปลี่ยนใหม่ให้หมดเอาภาคประชาชนเอาอำนาจประชาชนอย่างเดียวเท่านั้น มันรำคาญครับพ่อแม่พี่น้องไปต่อไปแตะมาตราสองเก้าหนึ่งแม่งก็มาให้แตะหกสิบแปดก็แตะไม่ได้สรุปแล้วกูไม่ให้แก้ความหมายของมันคือแบบนั้น ทีนี้ถ้าแก้ไม่ได้ผมก็บอกว่าวันนี้เนี่ยประชาชนทางเดียวเท่านั้นคือปฏิวัติประชาชนแม่งไปเลย ในเมื่อตุลาการแม่งก็ไม่รับผิดชอบต่อประเทศนี้ทหารก็ไม่รับผิดชอบต่อประเทศนี้ใครแม่งก็ไม่รับถ้าอย่างนั้นประชาชนขอทำเองได้ไหม คนประชาชนคนไทยวันนี้เขาเอือมละอาเหลือเกินครับต่อกระบวนการ ไอ้นักวิชาการดัดจริตตอแหลก็พยายามจะบอกว่าตัวเองดีตัวเองถูก ไอ้นู้นก็บอกว่าถูกไอ้นี้ก็บอกว่าดีพวกมึงอะชั่วกันทั้งหมด ชั่วเพราะอะไรชั่วเพราะมึงปล่อยให้มีการรัฐประหารชั่วเพราะมึงปล่อยให้มีกฎหมายเลวๆอยู่ในประเทศนี้ สำนึกไม่มี ไม่ต้องมาพูดถึงจริยธรรมคุณธรรมนั่งพิพากษาดัดจริตตอแหลบอกว่าตัวเองเป็นคนดีแต่สุดท้ายพวกมึงปล่อยให้ประชาชนรับชะตากรรมกับพวกอำมาตย์ ไอ้ควาย พ่อแม่พี่น้อง ประชาชนอย่างเรารับชะตากรรมมาตลอด วันนี้ทำไมผมถึงบอกว่าประกาศต่อสู้เพราะอะไร ประกาศล้างกบฏเพราะอะไรทำไมถึงมีการรวมตัวกันพรรคเพื่อไทยไม่ทำไม่เป็นไรนปชไม่ทำไม่เป็นไรเดี๋ยวกูประชาชนคนเสื้อแดงทำเองกูจะปราบกบฏเองไม่นิ่งอีกต่อไปไม่เฉยอีกต่อไปรวมพลังต่อต้านกบฏปราบกบฏด้วยกันพวกเรา พ่อแม่พี่น้องสู้ไม่สู้ ดังๆสู้ไม่สู้ สุดท้าย ดังๆสู้ไม่สู้ ขอบคุณครับ